ครับ ชื่นชมธรรมชาติ ศึกษาประวัติศาสตร์ ย้อนรอยท่านกลายมาได้ครับที่นี่ น้ำตกกุงนางครับ บริบททั่วไปนั้นก็ท่านผู้ใหญ่ก็ได้อธิบายไปหมดแล้ว ส่วนผมก็อุดมหนูคงในนามประธานสภาวัฒนธรรม ตำบลกรุงชิง ก็จะได้ เล่า ข้อสรุปเกี่ยวกับ ที่มาที่ไปหรือว่าตำนาน ของน้ำตกกุงนางครับ แต่เรื่องมันยาวนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปนั่งข้างล่างกันนะครับ จะได้บรรยากาศแห่งน้ำตกกุงนางด้วยเชิญครับ ครับนี่ก็คือน้ำตกกุงนางนะครับ อยู่ในหมู่5บ้านศูนย์กลาง ตำบลกรุงชิงครับ อยู่ในเขตดูแลรับผิดชอบของอบต.กรุงชิงเช่นกัน ซึ่งเป็นน้ำตก ดูแลความสวยงามก็พอสมควรนะครับปีนี้น้ำดี น้ำยังมีน้ำได้ตลอดนะครับ แต่บางปีน้ำอาจน้อยไปก็เป็นน้ำตกที่ มีน้ำเป็นบางช่วงครับ แต่ปีนี้น้ำดีฝนดีจึงเป็นสถานที่หนึ่งที่จะ มาพักผ่อนหย่อนใจได้อย่างดีครับ ก็ประวัติของน้ำตกกุงนางจริงๆนั้นนะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของ พื้นที่แถวนี้ดังที่ผมพูดในคำแรกว่า ชื่นชมธรรมชาติ ศึกษาประวัติศาสตร์ ย้อนรอยท่านกลายครับนี้ ตำนานจริงๆก็คือตำนานท่านกลายนั่นเอง เพราะท่านกลายนั้น แถบนี้มันมีคลองกลายซึ่งเป็นขึ้นชื่อลือชาเรื่องตำนานท่านกลายครับ ก็ย้อนรอย มาตั้งแต่สมัยอยุธยา พระนารายณ์มหาราชนั้นได้ขยายอาณาเขตของประเทศไทยมากครับ มีบารมีสูงมาก จึงทำให้ทางหัวเมืองแขกทางใต้ทางมาเลเซียปัจจุบันนั้น ก็ได้ส่งโอรสมาสององค์ เพื่อให้มาเป็นทหารเอกของพระนารายณ์เป็นการสวามิภักดิ์ พระนารายณ์ก็รักดังลูกบุญธรรม จึงตั้งให้เป็น เจ้าเมือง คนแรกชื่อว่าพระเจ้ารามราชให้มาปกครองนครศรีธรรมราช และอีกคนชื่อว่า ตั้งชื่อว่า พระเจ้าราชเดโชให้ปกครองนครราชสีมา พอสิ้นสมัยพระนารายณ์พระนารายณ์นั้นไม่มีราชโอรสจะสืบทายาทพระเพทราชาจึง ได้ปราบดาภิเษกขึ้นมา แล้วก็สั่งให้หัวเมืองต่างๆนั้นมาดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาเป็นการสวามิภักดิ์ พระรามราชของนครศรีธรรมราชและก็ราชดิโชแห่งนครราชสีมา เห็นว่ามัน ไม่ได้เป็นทายาทใดๆกับพระนารายณ์ จึงแข็งข้อไม่ยอมไปสวามิภักดิ์ จึงทำให้พระราชาจึงได้ส่งทหารไปปราบ ที่นครราชสีมาก่อน แต่ราชเดโชสู้ไม่ได้เลยหนีมาทางใต้มาพึ่งพญารามราชกองทัพส่วนกลางเลยมาบุกตีพญารามราชด้วยพญารามราช ก็สู้ไม่ได้แต่มีลูกชายหนึ่งคนลูกสาวหนึ่งคนลูกชายชื่อว่าท่านปลาย นี่ครับที่เขาบอกว่าท่านปลายนั้นเป็นอิสลามก็มาจากนี้แหละเพราะเชื้อไขจริงๆมาจากมาเลเซียครับมาจากศรี ลังกานูปริตลันตันแถบนั้นนะ พญา รามราชที่บอกว่าให้ท่านปลายนั้นพาน้องสาวหนีขึ้นมาทางเลือดเหลืองให้ มาเข้ามาในป่าแถบนี้ครับทั้งสองพี่น้องและไพร่พลส่วนหนึ่งก็เลยยกขบวนหนีมาเข้ามาทางยอดเหลือง เรื่องที่ผมเล่ามานี้มันมีประวัติอยู่ได้ในสายนครศรีธรรมราชนะครับมาอ้างอิง แล้วก็ได้อพยพมาเรื่อยแล้วก็เห็นว่าในที่ส่วนกลางนั้นแต่ตรงกลางนั้นเป็นที่อุดมสมบูรณ์มีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนั้นเขา เรียกว่าถ้ำจุงนางถ้ำนั้นแต่ก่อนก็ยังไม่มีชื่อทีแต่ ท่านปลายจึงพาน้องสาวมาอยู่ในถ้ำนี้แต่ปากถ้ำมันแคบมากครับจะต้องจูงเข้าจูงออกจูงออกจูงเข้าอยู่เรื่อย ดังนั้นจึงเรียกถ้ำนี้ถ้ำจูงนาง แล้วก็เลยมาอาบน้ำที่คลองที่ลงมาจากนี้ครับคลองที่ คณะของท่านปลายอาบจึงเรียกว่าคลองนางก็น้องสาวท่านปลายก็อาบอยู่นี้ และส่วนนี้คือส่วนบนสุดของคลองนาง ครับมาที่ หน้าผาสูงชันเป็นชั้นเป็นชั้นน้ำในคลองนางไหลลงมาเป็นสายจึงเกิดเป็นน้ำตกขึ้นมา และเลยเรียกน้ำตกนี้ว่าน้ำตกจูงนาง เพราะจาก ที่ชื่อถ้ำจูงนางเวลาต่อมาได้เพี้ยนไปเป็นว่าถ้ำกรุงนางเพื่อมันเข้ากับถ้ำน้ำตกกรุงชิงอาจจะเป็นไปได้ดังนั้นตรงนี้จึงเลยเรียกว่าน้ำตกกรุงนางด้วยครับเพราะมันมีประวัติศาสตร์เชื่อมต่อมาจากถ้ำกรุงนางคลองนาง น้ำตกนี้อยู่ที่เหนือคลองนางเลยเรียกว่าน้ำตกกรุงนางครับ นี่ก็เป็นตำนาน อิงความจริง แต่ จะเชื่ออย่างไรนั้นเราต้องเชื่อตามเหตุตามผลถ้าที่เชื่อได้ก็ให้ตัดสินใจเองครับจากศาลนครศรีธรรมราช แล้วก็จากการสัมภาษณ์ต่างๆก็จึงได้ที่มาที่ไปของน้ำตกกรุงนาง